สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมารีวิวของที่ซื้อมาจากเยอรมันนะคะ ก็อย่างแรกก็จะเป็นไข่อีสเตอร์ยักษ์ ก็จะเป็นแบบนี้เลย ของซื้อมาจากเยอรมันนะ ใหญ่มาก ใหญ่กว่ามืออีกเนี่ย ใหญ่กว่า มันก็จะเป็นของอะไรให้อย่างเงี้ย เนี่ยเป็นของให้นะ แป๊บนึง เดี๋ยวเราขอลองชิมอันนึงว่ามันจะอร่อยไหม เดี๋ยว อร่อย ข้างในเป็นอะไรก็ไม่รู้อะ สีขาวๆ อร่อยค่ะ เก็บไว้ก่อน นี่ช็อกโกแลต ช็อกโกแลตเต่าทอง มั้ง ใช่ปะ อร่อยมาก อันเนี้ย อุ้ย หลก เมื่อกี้หลกบนโต๊ะนะ มันแข็งเพราะเราเพิ่งเอาออก ออกตู้เย็น ต่อไปก็จะเป็นอันนี้ เบิ่มเลยยักษ์เลย ใหญ่กว่าที่เขาขายในเซเว่นอีกนะ มันเป็นอันนี้ ไม่มีนะเซเว่นเขาไม่มีขาย เป็นยี่ห้อเดียวกันเนี่ย อันนี้เรากินไปแล้วอันนึง รสอะไรก็ไม่รู้ เป็นลูกกบ ตาเดียวกันนะ อันนี้ก็ตาเดียวกัน อันนี้ก็จะเป็นรสพวกนี้เลย แล้วก็จะเป็นข้าวเกรียบชูโชก้ารสพริกหยวกนะ วันนี้ก็บ๊ายบาย